หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้นะครับ
วันนี้
เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนี่
อ่านเล่นเกมนี้ เกมตำรวจ
เป็นด่านนะ เป็น map ตำรวจ
ใช่
แต่ว่าทุกคน
เป็น ด่าน
ลองดูหัวสิ
หัวไซเรน
หัวไซเรนเป็น Siren Head หรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> วันนี้นะครับเราจะมาหนีออกจากคุกตำรวจนะครับ ที่เนี่ยคุกโหดร้ายมาก
ใช่
เราต้องหนีให้ได้รู้ไหม เราจะผ่านด่านมากมาย
หนูกลัว
กลัวไหมมันมันมี jump scare ด้วยนะ
ใช่
มันจะปั้มเราอาจจะตกใจ
ถ้า ถ้าเราไปโดนตรงตัวตำรวจมันจะเป็นแบบเสียงแบบดังมากไปกลัวมากอะไปไอ้รีบออกเลยอะแต่
โอ้ เหรอ งั้น งั้นเราเราต้องมาผ่านให้ได้รู้ไหมไปเริ่มกันเลยครับอ่า
ชึบ
หนี
ชึบ
เรามาหนีตำรวจกัน <laughs> วิ่ง
นี่มาแล้ว
วิ่งมาแล้วครับโห
มาแล้ว อุ้ยตกเอ้ย
ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเจออะไร
ไม่กลัว
เจออะไร
มาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนสังเกตนะครับ วันนี้เหมือนเราอยู่ในคุกจริง ๆ เลยนะครับ เห็นไหมทุกคนเราจะใส่ชุดนักโทษ ชุดนักโทษเนี่ยจะเป็นสีส้มที่ต่างประเทศอะเป็นชุดเสื้อแขนยาวเกงขายาว แล้วดูคุกสิคุกที่เนี่ยมีแมลงสาบ มีท่อน้ำรั่วเป็นแบบสภาพแวดล้อมแบบเหม็นเน่ามากเลยใช่ไหม
เออมาแล้ว
ดูนี่ดูชักโครกสิชักโครกเหม็น โอ้ มีรูปวาดของปีศาจด้วยเหรอ
อันนี้คืออะไรอะพ่อ
อันนี้คือจำนวนผู้เสียชีวิตดูสิเขาขีดไว้ ถ้ามีคนตายคนหนึ่งเขาก็จะขีดไว้ ป่ะไบร์ทเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะ
ไป
ไปทางนี้เหรอโหตอนนี้เราออกทางช่องแอร์นะครับ
ชึบ
โหเมื่อเราออกมาเราก็จะต้อง
เฮ้ยเพื่อนตกลงไปคนนึง
หุยเพื่อนตกลงไปคนหนึ่ง หรือบิงหรือเปล่า
ไม่ใช่
บิงไปไหนอ๋อบิงอยู่ข้างบน
บิงอยู่นู่น
ไปหาน้องบิงกัน
ชึบ
บิงรออยู่ข้างบน รอแป๊บหนึ่งนะบิง
บันไดหักด้วย
โอ้บันไดก็หักเราต้องไปด้วยความระมัดระวัง
ชึบ นี
คุกแห่งนี้มันเก่ามากๆใช่ไหมบิง
่ ใช่
มันเก่ามากอุ้ยเราเจออะไรอ่ะ
ว้า
เอ้ย
แต่ไอ้
ไป โดนไอ้น้ำแล้วตายเลยเหรอ
หนู หนูไม่ตายหนูไม่ตาย
บิงรออยู่ บิงรอก่อน นั่น เราจะผ่านได้ไหมตานี้
ไม่ได
อุ้ย
้
ทุกคน น้องไบร์ทหนีออกจากคุกนี้ไม่ได้ ต้องให้น้องบิงช่วย อ๋อ น้องบิงเก่งอ่ะ บิง เราต้องขึ้นไปบนท่อ เฮ้ย บิงทำได้ บิงเก่งอีกแล้วอ่ะ ไปครับไปครับ โห
กระโดดลงไปใช่ไหม
ตอนนี้นะครับเป็นด่าน เป็นแบบข้ามสิ่งกีดขวาง เป็นหนาม
ใช่เป็นหนา
ใช่ไหมเป็นลวดหนาม
อ้วน
อุ้ย ไป
ตัวแตกเลย
เธอแตกอีกแล้ว บายไปให้ได้
ชึบชึบ
โอเค เก่งมากครับ นี่มีลูกศรด้วยใช่ไหม ตอนนี้นะครับ เหมือนเราอยู่ชั้นใต้ดินของคุกแห่งนี้เฮ้ย
ทางนี้ไปกลัว บิง พ่อ
ใครมา
พ่อ
เร็วเร็วไปทางไหนเร็ว
พ่อ พ่อพ่อ บิง
ใครมาข้างล่างเมื่อกี้ ผู้คุมหัวไซเรนมา
เออ ว้า
เฮ้ย
ตาย
โดนผู้คุมหัวไซเรน
อ้าว
เราต้องมาเริ่มใหม่เลยเหรองั้นเราไปเรารีบไปกันดีกว่า
ใบจำไม่ค่อยได้อ่ะมันชื่อตัวอะไรไม่รู้อ่ะใบ
หนูผ่านแล้วหนูผ่านแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไบร์ท
ใบใบ พ่อใบเคยได้ยินชื่อตัวนั้นอ่ะ
หนูผ่านแล้วหนูผ่านแล้ว
เนื่นเนื่นมันตามหลังมาแล้ว
ใบใบจะหนีใบจะเข้าคุกแล้วก็
มุดรู
ลงไป
เร็ว โหมันตามมาป่ะ
เอาไหมไม่ไม่อันนี้ใบไม่ชอบเลย อันนี้ใบไม่ชอบเลย
หนูก็ด้วย
อันไหนครับอันไหน
อันเนี้ยแก้เพื่อมันจะแกล้งให้ปิดเพื่อมันจะ
เนี่ย
อ๋อเรามีสวิตช์เหรอการที่เราจะผ่านด่านนี้เราต้องกดสวิตช์
แกล้งปิด ใช่
นี่ แล้วเราก็ต้อง
บิงชอบกดอ้าว
กระโดดอ้าว มีใครกดสวิตช์
คนนี้ หนูไม่ได้ก่อนนะ
หนูกดหรือเปล่าอ๋อคนนี้เหรอมีเพื่อนกดเหรอ ตอนนี้นะครับเราต้องรีบไปเดี๋ยวมีคนกดสวิตช์อีก
หนูกดไม่ได้
เร็วอีกทีนึงเย้
เย้ ไปบิงตามมาแล้ว
ตอนนี้เรามุดเข้ามาในถ้ำ
บิงจะกดนะแต่ว่าจะ
ไปครับไปครับ ไปครับบิงอยู่ไหนบิง
ตรงนี้มันจะยาก
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดินผ่านมาหลายด่านแล้วเป็นด่านลาวาเดี๋ยว
มันจะยาก
ใช่
เรารอน้องบิงก่อนน้องบิงกำลังมาแล้ว
ตรงนี้มันมายากนะเพราะว่าตรงนี้มันแบบ
มันแขว่งด้วยเนาะทางเดินเนี้ยมันแขว่งไปแขว่งมาหนุ่มมาแล้วมาแล้ว
ใช่ บิง
เอาใจช่วยน้องบิงด้วยอีกนิดนึงบิง
บิง ตรงนี้ตรงนี้
เย้
อ่าไป
ต่อไปนะครับเป็นด่านเฮ้ยมีค้างคาวด้วยเพื่อนๆอ๋อเป็นเป็นไฟฟ้า
ไม่ใช่ข่าว
ใช่เป็นเป็นเลเซอร์ไฟฟ้า
เฮ้ย เกือบโดนแน่
ถ้าโดนไฟฟ้าเราก็จะ
ไม่โดน เฮ้ยเกือบขาโดนแน่
โดนไฟช็อต ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมืดเอาแล้วครับ ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินเฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้หรือเปล่ายืนกันเต็มเลยอะ ไป
ห้ามไปกับเขาไปดู
ห้ามห้ามไปโดนเหรอ
ใช่เพราะ
โอ้เรา
นี่นี่
ว่าใบไปดูมา
โอ้ยบิงบิงค่อยๆบิงค่อยๆมาครับมา
โอ้ย
นะ ไหนไบร์ทหันไปหาบิงสิแล้วให้บิงบิงลองโดนสิจะเป็นยังไง
นี่นี่
ไหนบิงอยู่ไหน ไบร์ท
เมื่อกี้หนูสะดุ้งเลย
เหรอ เราไปโดนตัวมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
หนูไปด้วย ใช่
โอ้ โห ตกใจมาก อ๋ออย่างนั้นอย่าเราอย่าไปโดนตัวดีกว่า มันตื่นเต้นมากเลยอะครับ ดูสิมันมืด
เออ
มันมืดมองไม่เห็นเลยอะ
แบบ
เราจะไปถูกไหมอะไบร์ทต้องค่อยๆเดินนะอุ้ยรอดแล้ว
มามา
รอดแล้ว รอดแล้วเปิดไฟแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ด่านนี้เป็นด่านฟันฉับ โอ้มีเลื่อยด้วย
หนูผ่านแล้ว
ถ้าเราโดนอันนี้หนีบอะ
ง่ายมาก
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
ตำรวจอย่าบอกนะว่าตำรวจไซเรนอีกแล้ว
อุ้ยมืดอีกแล้วอ่ะ มืดอีกแล้วอ่ะ ตำรวจไซเรนอยู่ไหนตำรวจไซเรนนั่นไงมาแล้วตำรวจไซเรนมาแล้วเร็วไปแล้ว
ว้า ไปทางไหน พ่อไปทางไหน
ไปไปตามลูกศรนั่นไง ตำรวจไซเรนอีกแล้วอ่ะ
ก่อน ตั้งสติก่อนนะ
เกือบถึงอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ตั้งสติก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะตั้งสติก่อนบิงอยู่ไหน
นี่นี่บิง
บิงไบร์ทเราจะไปพร้อมกันโอเคไหมเราจะได้ช่วยกันดูแลหนึ่งสองสามไปได้ไปไปพร้อมกัน
เราจะไม่ทิ้งกันนะ
เราจะไม่ทิ้งกันเราจะไปทางเดียวกัน
เราจะรอกัน ไป
ตามมาบิงเร็วบิง ตอนนี้ครับเราไปไปตามบิงไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้วบิงมาแล้วนั่นไง
โอ้
มาโดนสองคนเลย เฮ้ยทุกคน
มันยาก
มันยากใช่ไหมเราจะเอายังไงกันดี ไป ไป
ไปมันไปทางไหนอะ
ไม่รู้นะสิ
เมื่อกี้ไปไปทางไหนอะลูกศรอะ
เราต้องไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม นี่นี่นี่ ขึ้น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  อุ้ยน้องไบร์ทรอดน้องไบร์ทรอดแล้ว
เย้
อู
ลง้
น้องไบร์ทเก่งมากฝ่าจะผ่านด่านนี้ยากมากๆอุ้ยด่านนี้น้องไบร์ท
เฮ้ยอันนี้ยาก
แต่นี้หรอ
ครับ น้องไบร์ทครับ
ง่าย
น้องไบร์ทครับ มีใครห้อยโหนอยู่อ่ะ เป็นผีเหรอเราจะไปได้ไหมอ่ะ
ค้าง กระโดดค้าง
เราต้องห้ามโดนตัวเขาเหรอหรือว่าโดนได้อ๋อโดนได้
โดนได้โดนได้ ชึบ
ชู เก่งมาก
จู
ตอนนี้นะครับบิงไบยูทูบ
ได้ไปเลย
ผ่านไปหลายด่านแล้วนะครับ ไปต่อไปจะเจออะไรอีกหุย
ประตูที่มีสนิมเยอะมาก
ประตูสนิมเหรอโอ้โหนึกพ่อแบงค์นึกว่าเลือด
ใช่ ไม่ใช่หรอกกระโดดลงไปเลย
โอ้โหกระโดดข้ามไปเลยเหรอจะได้ไวหุยเราเจอเครื่องซักผ้าเหรอเนี่ย
เฮ้ย ชึบชึบชึบ
มีผ้าด้วย
ชึบ
เช็ดตัวให้เรียบร้อย
อ่ะ
หุยเฮ้ยทำไมอันนี้มีศพอ่ะหุยหุยเจออะไรเจออะไร
อ๋อนี่ไงนี่
อันนี้คืออะไรครับ
นี่ เราจะต้องเข้าไปในนี้ใช่เราต้องเข้าไปขุดตรงที่มันมีลูกกากบาท
โห อันนี้เราต้องขุดอุโมงค์เหรอโหไบร์ทน้องไบร์ทครับเหมือนที่พ่อแบงค์ดูหนังเลยอะเราต้องขุดอุโมงค์ออกจากคุก ตอนนี้นะครับเราขุดอุโมงค์ออกจากคุกแล้วนะครับ
ถ้ากดไปตรงกากบาทนะ
ถ้าเจอกากบาทมันจะเป็นยังไง
ขุดได้ไงอะตรงเนี้ย
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วถ้าขุดไปแล้วเราอาจจะตายอ่ะ
อุ้ย กากบาท อุ้ย ใช่ถ้าขุดไปแล้วอะเราจะเจอตำรวจ
โอ้ ตำรวจตอนนี้นะครับเราหาทางออกอยู่นะครับ
แปลว่าต้องอยู่แถวๆตรงนี้แน่ๆ
โอ้ เราขุดใต้ดินกันอยู่นะครับ อุ้ยเจออีกแล้วอุ้ย มีกากบาทเยอะมาก อุ้ยเจอแล้วตอนนี้เราขุดอุโมงค์มาจนเจอทางออกนี่
เย้ ปีนบันไดขึ้นไป
เป็นทางออกนอกจากคุกเลยเราออกจากคุกได้นะครับเพื่อนๆ
ไม่มันจะมีตำรวจตามอีก
เอ้า โอ้เราออกมาอยู่ชั้นนอกของคุกแล้วใช่ไหม
ไป ไป ไปยังไปยังไปเลย อันนี้ง่ายๆ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วตำรวจหัวไซเรนมาแล้วเร็วเร็วมันตามมาข้างหลังมันตามมาแล้ว
ตำรวจมันจะตาม ชึบ อื
ไปเร็ว
ม
ไปเร็ว
ว้า
อีกนิดนึงขึ้นบันได
ชึบ
เย้อุ้ยมันขึ้นบันไดด้วยเหรอ
มันมันตามมาได้
มันขึ้นบันไดตามมาเหรอ
มันลงรูไม่ได้
โอ
มันล้งรูไม่ได้นี่ไง
แล้วน้องบิงล่ะ
บิงยังไม่ผ่าน
เอาใจช่วยน้องบิงด้วยนะครับนี่ไง น้องบิงมาแล้ว
กดเลย
กดสวิตช์เหรอแล้วประตูจะเปิด
กูจะเปิด
ตอนนี้นะครับเรามาจนใกล้จะถึงทางออกแล้วอุ้ย
เออ บิงอะไร
อุ้ยใครกดรู้โอ้
บิงมา
ทุกคนถ้าเรากดตรงนี้เราจะตกเหรอ เราต้องระวังนะถ้านั่นไงกดแล้วมันตกอ่ะ โอ้ทุกคนแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
อุ้ย
นี่นะครับเขาบอกให้เรากดสวิตช์
นี่ไงไปไปกดเลยตัวนี้เลย
กดสวิตช์ตรงไหนเอ้ยเฮ้ยผีมาเห็นรูปแล้วรูปนี้ใช่ไหมที่ไบร์ทกลัว
ใช่
โอ้ โหตอนนี้นะครับเรามาถึงด่านทางตันเหรอเราไม่มีทางไปเลยอะ ไหนไบร์ทลองดูซิมันเป็นทางตันมันล็อกประตูใช่ไหม แล้วมันก็มีปุ่มกดเยอะเลยอะไบร์ท เห็นไหมเป็นปุ่มกดเราต้องกดให้ถูกใช่ไหม
ไปไปว่าไปจะกดปุ่มนี้
กดอย่างนี้
ถ้าเรากดถูกปุ่มประตูมันถึงจะเปิด
บิงอย่ากด
โอ้
บิงอย่ากดสิบิง
ตอนนี้นะครับเราต้องกดให้เป็นสีเขียวให้หมดใช่ไหมประตูเปิดแล้วไบร์ทเร็วเร็ว
บิงกด ไป
โอ้รอดมาจนได้ นี่เราเข้ามานะครับ เก็บอะไรครับเนี่ย
อะไรไม่รู้
เก็บไปก่อนเหรอ <laughs> อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วมันมาอีกแล้วตำรวจหัวไซเรนมาอีกแล้วมันตามมาแล้วเร็วไบร์ทไบร์ทเร็ว
ไปทางไหนไปทางไหน
ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนกดกดกด เอาใหม่เอาใหม่เราเรารู้แล้วว่าต้องไปทางไหน ไปครับ มันจะมามาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไปเร็วไป
ใบว่าใบจะเดินตรงไปเลย
ไปกดปุ่มไม่ต้องกดเหรอ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
อ๋อมันเปิดประตูให้เราโอ้อุ้ยสไลเดอร์ลงไปแล้วตูม
ตำรวจไม่ลงมากลัว
เหลือน้องบิงอีกแล้วไป
ตำรวจไม่ลงมาใบขอขึ้นไปก่อนเดี๋ยวใบตัวเลอะ
ขึ้น ใช่ขึ้นไปมองน้องบิงไว้
นี่ตรงนี้
นี่น้องบิงจะโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ว่าแบบนี้ไหม
นี่ครับตอนนี้น้องไบร์ทยืนรอน้องบิงอยู่
กลัว
ลงแล้วบื
ไปลงมา เอ๊
น
บิง
บิงโผล่มาแล้วนี่
บิงพอมาแล้ว
บิงรีบขึ้นมาแล้วบิง
นี
นี่
ไปต่อไปเป็นด่านเลเซอร์
โอ้ ด่านเลเซอร์นะครับ
ชึบ โอ้
โอ้ย
อ๋อ
ถ้าไปสองคนมันจะตาย
ถ้าไปสองคนจะตายงั้นใครไปก่อนดีไบไปก่อนนะบิ๊ก
เหรอ น้องไบร์ทด่าน
ไปก่อน
ดูไปก่อนหนูไปก่อน
นี้แปลกเหรอ
โอเค
ถ้าเราไปพร้อมกันสองคนมันตายเลยอ่ะเมื่อกี้ป้าแบงค์เห็นนะ
อยากเก่งนะอยากเก่ง
น้องไบร์ทไปแล้ว
โอเคนะ
ไบร์ทเลเซอร์อันนั้นมันกระดิกได้ด้วยอ่ะ
บิงบิงอ่ะบิงอยากแกล้ง
นั่นไง
บิง
ตีเลยตีเลยนี่อย่าแกล้งพี่ไบร์ทสิ
บิง บิงมันจะออกแล้ว
อุ้ยเลเซอร์มันขยับได้ไบร์ท อีกนิดเดียวเก่งมาก ต่อไปนะครับ เราก็ใกล้จะถึงทางออกเต็มที
โอ๊ยโอ๊ย
ตรงนี้เป็นทรายหนืดระวังนะมันกำลังจะดูดขาไบร์ท
ไม่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอตัวนี้น่ากลัวมากอะ
ใบใบไม่ชอบอ่ะใบอยากออกแล้วเนี่ย
ไม่อยากเล่นเลยอะ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไอตัวเมื่อกี้มันน่ากลัวเนอะไบร์ทต้องฝันร้ายแน่ๆอะหรือว่าเราจะพอแค่นี้
พอแค่นี้ได้ไหม
พอแค่นี้ไหม
เล่นเกมอื่น
อืมมันน่ากลัวแล้วบิงอะ
นี่มันเล่นเกมอื่นได้
บิงกล้าไปไหม
นี่มันจะมีให้เปลี่ยน
งั้นงั้นเรางั้นเราลาแค่นี้ก่อนดีกว่าเกมนี้เราเล่นไม่ไหวจริงๆใช่มัน
ไม่อยากเล่นเกมเนี้ย
jump scare มากเลยใช่ไหมแล้วมันก็น่ากลัวมันมีรูปผีมาด้วยตอนท้ายอ่ะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย โหน่ากลัวมาก